อ่ะ โอ้เสียงฉี่ กินผู้เดียวไว้ไปกินหรอก อืม กินแล้วก็จะหาลายเอื่อมหาลายเลอเลยปะนี่ นั่นเห็นบ่ ขออภัยด้วยค่ะ ตายคักอีหละ ไป แก้แสบท้องกันก่อนค่ะ น่าเกลียดไปในการ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะเด้อผู้ใดแน่บ่เอื้อมบ่เลอในนี่เฮ้ยอย่าหาว่าถอนตดกับขี่ของมีในโลกค่ะถ้าบ่มีซุ่มนั่นซุ่มเจ้าแม่นตายแม่นบ่บางคนตดบ่ออกยืงท้องว่าซั่นจนได้ไปโรงพยาบาลจนได้ไปสวนดากพุ่นตัว <laughs> จ้าพี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนค่ะบอกกับอีหลาฟ้าผ่ากินคนลาวสาวบ่พื้นจ้า คือเก่าพี่น้องเอ้ยอีหลาคือเก่านี่ล่ะ <coughs> ฉันตินนำอารมณ์เนาะสมคือ มื้อนี้ได้เมนูตำเส้นแก้วพี่น้อง ตำเส้นแก้ว ใส่หมูย่อแล้วก็ใส่เลือดนะคะ ดำๆอันนี้บ่แม่นอีหยังเด้อเลือดไก่ค่ะ อืมว่าหลายใหญ่ห้างสดเลยค่ะ อืมมื้อนี้บ่แก้ข้าวเด้อ แซ่บมื้อนี้ อืม เลิศ น้ำหลายๆจงรวงสิค่ะ สดน้ำก่อน บวงประจำตำแหน่งคือเก่า ใส่ผักบุ้งใส่ บักเขือเปาะใส่บักทั่ว อืม ตำเส้นแก้วเห็นมั้ย อืม อ๋อกรุบๆดีเด้อ เลิศนะคะ เลิศอยู่นะคะ อืม ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเรากินคนเดียว อืม คุณสานอนค่ะ คุณสาผัวนอนค่ะ อืม อืม เลิศ เส้นแก้วเอาไปลวกประมาณ ห้าถึงสิบนาทีค่ะ อืม อืม เลิศ ตอนเลือด ตอนเลือดค่ะ อืม ขออนุญาตดูดมือนะคะ <coughs> อืม จะเบิ่งตอนหมูย่อใคร อืมอืม เอาสิ มาเลย เราจะสูบเธอให้เข้าปากเลย อืม แซ่บ จิจุมาแล้วเด้อค่ะสั่งจิจุทิจุมาหาแล้ว รอถ่ายประมาณสามอาทิตย์พลาทิจู สั่งมาจากจีน ร้อยกว่าบาท ยี่สิบห่อ ร้อยสามสิบบาท อืม พอดีครับอยากกลับมาแต่อำนาจเจริญพี่น้อง พาคุณสามีไปหา แม่กับแม่ใหญ่เนาะค่ะแม่ของแม่ก็คือแม่ใหญ่หรือว่าแม่ยานะคะ แม่นว่า แม่ของแม่ แม่ใหญ่นั่นแหละ ทางบ้านอีหล่าเอิ้นแม่ใหญ่ <coughs> อืม เลิศนะคะ อืมฉันจะสูบเธอเลย ขออนุญาตเอาอีกก่อนจะกลืนนะคะ <coughs> อืม อืม ปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง อืมสว่างในหัวใจ ถึงสิปิดบ่มิดกะสร้าง กินน้ำอัดลมอัดลมแล้วมันเป็นจังซี่นะคะ ลองต่อ บางคนก็ว่าเอ้ยเอื้อมใส่ไม้น่าเกลียดสิวะซั่นเอง ไม่เป็นสุอ่า มันเป็นสุภาพสตรีซะเลยสั่นเอื้อมใส่ไม้สั่น แต่กูแลนไป อันนี้กูอยู่เพื่อนกูอีห่าแต่กูแลนไปเออ เอื้อมดูเดินเงินไปเตี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติของคนค่ะ ก็เข้าใจว่ามันน่าเกลียด ในฝูงชน เฮากับบ่เอื้อมเฮากับฮู้ว่าเออตรงไหนควรบ่ควร นะคะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดคลิปเฮาสิเอ้ย ปิดคลิปแล้วแล่นไป เอื้อมอยู่หม้องใหม่มันก็บ่แม่นแนวนะคะใส่มันโลด <laughs> อืม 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 ตอนแบบ ตำลายด้วยนี่เป็นโคกพุ่นโคกบักง่าย คุณผัวนอนมาแต่คุณผัวสิมากินน้ำโมก็มากินจ่อย บ่จงมากินกินผู้เดียวจบ อืมสด อืม อืม อืมไม่ได้บอกเพื่อน บู๊หมูยอใคร ตอนหมูยอใคร เหงาคนดวดอยู่ อืม เลิศ แซ่บ อืม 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 แซ่บบ่ แซ่บครับ กินผู้เดียวก็แซ่บค่ะ อืม มา อืม แป๊บนึงแล้วค่ะ แป๊บนึง อืม ครับ เพื่อนเข้ามา แป๊บนึงขอกินตำอยู่เอ้ย แล้วฟ้าว คือเสียงรถไปมา โอเคจ้ะพี่น้อง มาแล้ว แพตตี้ชาแนลมาแล้วค่ะ เปิดประตูบ้านให้เขาก่อน เปิดประตูบ้านให้แพตตี้ก่อนไปแล้วพี่น้อง <laughs> จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย